สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนที่ท่านกำลังรับชมช่องบ่าวลาพาแซบ ผู้อยู่ไฮ่ผู้อยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่หัวอยู่สวนนะครับ อยู่เฮือนอยู่ซ่าน อยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้อง ขึ้นรถลงเรือ หรืออยู่เมืองนอกเมืองหน้า อยู่อเมริกอกอเมริกาอยู่ เยอรมอกเยอรมันอยู่สวิต เซอร์แลนด์นะครับอยู่เกาหลอกเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอยู่ประเทศหลอกประเทศลาวประเทศพมอกพม่ากะหมอกขะเมียนนะครับ ตลอดทั้งประเทศไทยทั่วโลกและก็ทั่วประเทศนะครับ ที่เห็นคลิปคลิปนี้นะครับคลิปของบ่าวลาพาแซบ channel ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกเนี่ยนะครับ จงดลบันดาลให้มือน้อยๆของพวกท่านนะครับ เขาไปกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องบ่าวลาพาแซบเด้อพี่น้องสาธุเพียง เอาจมมนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันครับบัดนี้มากินเมี่ยงปลาทูครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีมา มีเมี่ยงปลาทูแน่แล้วก็มี หมากพริกหวานพี่น้อง ข้าวปุ้นก็มี อ่าผักเขาก็มีนี่แหละครับผักสลัดเนี่ย ต้นหอมเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ใบ ผักชีใบเลื่อยบ่พวกหอมเปรย์ผมบ้านผมเบื่อนเนาะ เอาก่อนสิทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ ขออันกินยาก่อนอาหารก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นหมอเพิ่นสั่ง คันผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อพี่น้อง เอาจวดกินยาก่อนอาหารครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลครับ มาแซ่บมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เมี่ยงปลาทูครับเมี่ยงปลาทู อู้ สารคามน้ำบ่ต้อง ไอ้บ่าวแดกละว่า น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดพี่น้องนี่ แบบข้นๆเลยครับ บางท่านอาจจะบ่เคยกินพี่น้องเมี่ยงปลาทูมาผมสิกินให้เบิ่งครับ กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้องกันนี่เบิ่งเบิ่งมีแต่แนวแซ่บๆมึงที่นี่นี่นี่ เอาปลาทูใส่พี่น้องแล้วก็เอา ข้าวปุ้นใส่พี่น้อง ตักแจ่วหาดลงไปแจ่วนี่ แจ่วนี่ก็แจ่วแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม มาเด้อพี่น้องยับเข้ามาเด้อ พี่น้องผู้ย่างอยู่ทั้งปุ่นน่ะมามามา มามากินน้ำกันครับ น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มส้มสุดยอด นี่ นี่พี่น้อง ใส่เป็นตัวจังสีเลยครับปลาทู ปลาทูครับ น้ำมันแพงเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันแพงปลาทูมันเลยตัวหน่อยครับ เกี่ยวกันอยู่บ่ฮะ น่าสิเกี่ยวกันอยู่เลยเนาะ เอา ของแซ่บๆเลยพี่น้องใส่หลายบ่ได้ มันเข้มว่าซั่น <laughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นบักพริกหวานพี่น้อง อืม หวานคือละวาดอ่ะ พี่น้องบางท่านบางบอนอาจสิบ่เคยกินเนาะครับเนาะ ไปลองเฮ็ดมึงเฮ็ดกินมึงเด้อครับเด้อ ยุคของแพงเขาก็กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ ปลาทูใส่ครับแล้วก็เอา ข้าวปุ้นใส่ครับ ตักแจ่วหวดลงไป แจ่วก็แซ่บแซ่บพี่น้องแต่บ่กล้าใส่หลายครับมันเผ็ด แซ่บแบบ สุดติ่งเลยพี่น้องนะ มันเป็นแซ่บธรรมดาเลยครับแซ่บแบบสุดติ่งเลย จักซ้ำใดเนาะสุดติ่งพี่น้อง แต่ขนาดติ่งน้อยๆก็ยังแซ่บบ่ทั่วไปคำว่าสุดติ่ง เอาหวดลงไปพี่น้อง น้ำจิ้มในปั้นเองพี่น้อง ใส่บักพริกน้อยครับ บักพริกน้อย บักพริกน้อยน้อยเดี๋ยวเจ้ากินกับข้าวขาหมูเลยพี่น้อง ผมซื้อมา เศร้าบาทผมนึกว่าบ่เผ็ด ผมก็ใส่บดห่อเลยพี่น้อง โอ้ย ซีมเบิ่งก็ตักใส่ซ้อนบางใหญ่เลยเว้ย เกือบมันคายน้ำก็บ่ทัน โอ้ อื ปลาเก็นเริ่มแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเก็นเริ่มแตกแล้วครับ โอ้ พี่น้อง ใส่ข้าวหมังไงเลยครับเนี่ย ผู้ใดว่าบ่เผ็ดก็มาลองมึงเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม เบิ่งเหือพี่น้อง ตัวกันแล้วพี่น้องเอ้ย บักพริกหวานมันวะ โอ้ ตาย ตัดใส่คือเผ็ดแต่บัดนี้ จะคำกันนะพี่น้อง คำหมูโอคำไม่ใหญ่กันนะพี่น้อง โอ้ โอ้เผ็ดครับเผ็ด เบิ่งกันเลยพี่น้อง ปลาเกนแตกแล้วครับ หม้อน้ำเดือดแล้ว น้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องฝีมือเจ้าของ โอ้สุดยอดพี่น้องเลย เอาจังไรกับฝากพี่น้องในเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องขอกำลังแรงใจครับขอมือหน่อยๆครับพี่น้องเขาไปกด ติดตามช่องบ่าวลาพาแซบทาง YouTube ก็ดีแล้วก็ทางเพจก็ดีนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำพี่น้องเอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ครับคลิปคลิปหน้าสิเป็นหยังจังค่อยติดตามนะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ